ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยาย by คณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิตตอนที่ 4 ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึม พลันชายหนุ่มนามว่ามานพก็จับแขนของหญิงสาวบีบแน่น พร้อมตะคอกถามเสียงดัง จนทุกคนหันไปมอง นี่เธอ ลูกสาวที่บอกว่าชื่อแก้วตา เธอรับอุปการะมาจากบ้านพักเด็กที่สุรินทร์ใช่ไหม ส่วนครูอ้อยก็เป็นแม่ใหญ่ของเด็กทุกคนที่นั่น เมื่อได้ยินเพื่อนรักตะคอกถามหญิงสาวเสียงดัง เขารีบหยิบเอาภาพถ่ายส่งยื่นให้หญิงสาวดูเพื่อความแน่ใจ ผู้กองนาวินเริ่มเข้าใจในเหตุการณ์ได้ทันที ใช่ แล้วนี่นายรู้ได้อย่างไร หญิงสาวทำหน้าตาตื่น รีบถามอย่างแปลกใจ ที่อีกฝ่ายมีรูปถ่ายลูกสาวของเธอพกติดตัว น้องแก้วตาแท้จริงก็คือเด็กที่ไอ้นบมันเที่ยวไปเยี่ยม และส่งเงินให้เป็นค่ารักษาโรคหัวใจมาตลอดตั้งแต่อายุ2 ขวบเศษ จนเมื่อ2 ปีก่อน คุณครูแจ้งมาว่า มีคนรับอุปการะและพาไปรักษาที่เมืองนอกนะสิครับ นาวินอธิบายแทน เมื่อเห็นว่ามานพได้แต่ยืนกัดกรามแน่นด้วยความโกรธที่อีกฝ่ายปล่อยให้เด็กหญิงต้องตกอยู่ในอันตราย ที่จริงผมกับไอ้นพพยายามทำเรื่อง เพื่อขอมาเป็นลูกบุญธรรมอยู่หลายครั้ง แต่ติดที่เราทั้งสองเป็นผู้ชาย และยังไม่มีครอบครัวกันทั้งคู่ เลยไม่ได้รับอนุญาตให้รับเลี้ยงเด็กได้ พวกเราเลยทำได้เพียงช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่าย และไปเยี่ยมทุกครั้งที่ออกจากป่ามาครับ แต่ก็กลายเป็นว่าคนที่เป็นคนรับอุปการะก็คือคุณนั่นเอง นาวินเอ่ย แววตาดูสลดด้วยความเป็นห่วงเด็กไม่น้อยไปกว่าทุกคน แม้ขวัญอุมาจะรู้ว่าชายตรงหน้ากำลังโกรธ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำให้เริ่มกลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นพวกคุณจะช่วยเราตามหาเด็กใช่ไหมครับ นาออสรีบเอ่ยถามด้วยท่าทางที่เริ่มมีความหวัง ผมว่าน้าควรไปทำแผลที่โรงพยาบาลซะก่อนนะครับ ผู้กองหนุ่มบอก เพราะสังเกตเห็นใบหน้าของชายวัยใกล้50ฉาเปื้อนไปด้วยเลือด ไม่ต้องหรอกครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรมากน้าออสรีบเปิดท้ายรถเอาเสื้อยืดออกมาเช็ด และกดปิดแผลเอาไว้อย่างลวกๆ โดยที่ตอนนี้มานพทำได้เพียงยืนมองหญิงสาวด้วยสายตาแข็งกระด้าง เมื่อเรื่องราวเริ่มกระจ่าง ต่างก็พากันพูดคุยปรึกษาหารือกันอย่างร้อนใจ ในอีกราว 20 นาทีถัดมา รถจี๊ปสีเขียวขี้มับภายในมีผู้โดยสารรวม 4 คน ประกอบด้วยมานพ ผู้กองนาวิน น้าออสและขวัญอุมาก็พุ่งทะยานออกไปด้วยความเร็วสูง ผมแน่ใจว่ากำนันคงจะช่วยอะไรพวกเราได้บ้าง ถึงแม้ว่าแกจะดูเจ้าเล่ห์แต่ก็คงพอให้คำแนะนำได้ดีที่สุดในตอนนี้ นาวินอธิบายให้ทุกคนรู้ถึงจุดมุ่งหมายของเขา ถ้ากล่าวถึงกำนันที่จริงแกไม่เคยได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันที่ไหนมาก่อนแต่ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็เรียกขานตามที่เหล่าลูกสมุนอวดอ้างทั้งที่จริงแกเป็นเพียงชายวัยใกล้ฝั่งมีร่างกายที่ผอมเกร็งแต่ก็ดูแข็งแรงคล่องแคล่วแววตาเจ้าเล่ห์อาศัยอยู่ในหมู่บ้านติดชายแดนกัมพูชาชายแก่ผู้ไม่มีไร่นาแต่ยึดอาชีพเป็นหมอผีหมอดูหมอยาเป็นพรานทุกอย่างตามแต่ชาวบ้านจะขอให้ช่วยเหลือแก้ไขและถ้าจะขุดลึกลงไปหรือเรียกกันตามตรงเราอาจจะเรียกได้ว่าแกประกอบกิจการมิจฉาชีพครบวงจรก็คงไม่ผิดอะไรจนชาวบ้านหลายคนที่ไม่เชื่อถือต่างก็เอือมระอากับความน่าเลือดและเจ้าเล่ห์ของแก หลังจากลัดเลาะตามถนนดำจนเข้าสู่ถนนลูกรังกันจนเกือบเที่ยงคืนรถจี๊ปก็วิ่งเข้ามาจอดนิ่งที่ลานดินใต้ต้นมะม่วงใหญ่หน้าบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงกลางเนื้อที่ราวไร่เศษ เมื่อทุกคนเตรียมเปิดประตูเพื่อลงจากรถ ทันใดนั้นไฟจากแสงตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องสว่างออกมาจากด้านในของตัวบ้านก็หรี่ดับลงอย่างกระทันหันทุกคนพากันหยุดมองด้วยความแปลกใจเพียงครู่เดียวก็ปรากฏภาพของกลุ่มคนราว20คนทั้งหญิงชายวัยหนุ่มวัยชราต่างก็พากันวิ่งกรูแตกกันไปคนละทิศคนละทางบางก็กระโดดออกทางช่องหน้าต่างบ้างก็วิ่งสวนลงมาทางบันได เหตุการณ์ดูชุลมุนวุ่นวายอยู่สักพักก่อนที่ทุกอย่างจะกลับเงียบลงราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน นั่นใครตอนนี้กำนันหลับแล้วมีอะไรพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เสียงตะโกนออกมาจากตัวบ้านทำลายความเงียบ บอกว่าผู้กองนวินมามีเรื่องจะปรึกษาไม่ได้มาจับวงไฮโลหรอกโว้ยชายหน้าตาคมสวยตะโกนสวนออกไปด้วยเสียงดังปนหัวเราะแสงจากตะเกียงและพายุก็สว่างขึ้นอีกครั้งพร้อมกับร่างของชายชรารูปร่างผอมเกรงกับสมุน4คนที่ดูแต่ละคนไม่มีเค้าของความน่าไว้วางใจแม้แต่น้อยก็ก้าวออกมาจากตัวบ้านปัดโธ่นายมีเรื่องอะไรทำไมไม่มาหากันตอนกลางวันล่ะมาเวลานี้บ่อยๆฉันก็เจ๊งกันพอดีกำลังออก11ไฮโลเตรียมกินรวบอยู่เลยดันมาขัดจังหวะพวกมันเลยพากันหอบเงินวิ่งหนีกันไปหมดแล้วแบบนี้ก็ขาดทุนป่นปี้นะสินายชายวัยไม้ใกล้ฝั่งในสภาพที่นุ่งเพียงสรงและมีผ้าขาวม้าพาดบ่ายืนเกาหัวแกรกๆตะโกนนำหน้าออกมาอย่างหงุดหงิดก่อนจะบอกให้ขึ้นไปพูดคุยกันบนเรือนแน่ใจหรือคะคุณนาวินว่าตาคนนี้ไว้ใจได้ขวัญอุมากระซิบถามผู้กองเมื่อเห็นพฤติกรรมของเจ้าบ้านดูไม่น่าไว้วางใจราวกับจะเป็นซ่องโจรดีๆนี่เองผมเป็นตำรวจถึงยังไงคนพวกนี้ก็น่าจะยังเกรงใจผมอยู่บ้างล่ะครับคุณขวัญนาวินตอบพร้อมกับถือโอกาสเรียกชื่อหญิงสาวสั้นๆแบบเป็นกันเองผิดกับที่ตลอดเวลามานพไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครแม้แต่คำเดียว หลังจากที่เรื่องราวได้ถูกถ่ายทอดให้กำนันผู้ที่ไม่เคยเป็นกำนันจริงๆฟังและรับแผนที่ไปดูอยู่สักครู่ก็พึมพำเบาๆสายตาดูมีประกายประหลาดไม่น่าเชื่อเลยว่ามันยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหน อะไรไม่หายหรือลุง นาวินถามด้วยความอยากรู้ไอ้เมืองผีบ้าในแผนที่นี้น่ะสินาย พ่อของฉันพาผู้ชายเกือบทั้งหมู่บ้านเข้าไปหาสมบัติตามแผนที่ของไอ้คนสติไม่สมประกอบ มันยิ่งกว่านิยายใดๆ เหนือกว่าจินตนาการที่จะนึกคิด นอกจากฉันผู้นี้ก็เห็นจะมีแต่เทวดาเท่านั้นที่จะพาพวกนายไปได้ เมื่อได้ยินคำพูดจากปากชายชรา ความหวังก็เกิดขึ้นในใจของทุกคน แม้ว่าดูบังเอิญเกินไป แต่ก็ยังดีกว่าที่จะหมดหนทางจนต้องคลำกันไปด้วยตัวเองอย่างไม่รู้ทิศทาง นี่หมายความว่าลุงจะบอกว่าสามารถพาพวกเราไปได้ใช่ไหม มานพรีบถามออกไป ได้น่ะ มันก็ย่อมได้ แต่ว่าต้องมีเงินค่าจ้าง แล้วฉันจะพานายไป ไม่ว่ามันจะพาแม่หนูไปอยู่ที่ไหน ถ้ามีค่าจ้างให้ก็รับประกันได้เลยว่า ไอ้กำนันคนนี้จะพาไปหาแม่หนูน้อยให้จงได้ ชายชราพูดพลางเอาฝ่ามือลูบถูกันไปมาทำสายตาลอกแลก เท่าไรครับ สักหมื่นพอไหม นาวินรีบยื่นข้อเสนอ ไม่ไหวหรอกนาย1 ล้านสำหรับคนอื่นสำหรับนายตำรวจราคาเพื่อนฝูงคิด500,000ก็พอครับ อะไรนะ500,000นี่มันปล้นกันชัดๆเลยนะ ตาเฒ่าน้าอ๊อดพูดสวนออกไปเสียงดังทำให้ชายชราหันขวับมาจ้องเขม็ง ไอ้คนขับรถนี่เองคิดว่าเงิน500,000กับการบุกป่าพร้อมกับอุปกรณ์ผิดกฎหมายเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมันแพงอย่างนั้นหรือไหนจะอาวุธสงคราม ปืน มีดแล้วก็เสบียงอีกนี่ถ้าตัวข้าเองไม่ได้อยากไปที่นั่นอีกครั้ง รับประกันว่าค่าจ้างเป็น10 ล้านข้าก็ไม่ไป เมื่อเห็นทุกคนนิ่ง แกก็พูดต่อ ราคานี้สำหรับนายตำรวจที่รักนับถือกันนะนาย ทางที่ฉันเคยไปกับในแผนที่มันคนละเส้นทาง ฉันพยายามคลำทางไปหลายหน แต่ก็หามันไม่เจอ แต่ถ้าตามแผนที่อันนี้คงไปได้แน่ๆ แต่ว่าฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าเราจะต้องเจอกับอะไร และจะมีอะไรรอเราอยู่ในป่าประหลาดนั่น ฉันให้เวลาคิดแค่วันเดียวเท่านั้นนะนาย ถ้าตกลง ฉันจะพาไปตามเส้นทางของไอ้ลายแทงนี้ แต่ถ้าหลังจากพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาแล้ว ฉันมีนัดต้องไปทำธุระที่กรุงเทพ ยังไม่ทันที่ใครจะเอ่ยอะไร ชายแก่ท่าทางเจ้าเล่ห์ก็รีบพูดต่อ อ้อ แล้วคืนนี้พวกนายจะพักกันที่ไหนล่ะ ถ้าไม่มีที่พักก็พักกันที่นี่สักคืน ฉันให้พักฟรี คิดค่าอาหารเพียงนิดหน่อยเท่านั้น ทั้งสี่งานไปกับความน่าเลือดของชายแก่ ไม่เป็นไรครับ เราจะกลับไปเตรียมตัวกันที่บ้าน งั้นตกลงตามนี้นะ พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางกันเลย พอกลับมาแล้วผมจะหามาจ่ายให้ทันที นาวินบอก แบบนี้ไม่เหมาะแน่ๆ เงินมางานเดิน เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมอาเฒ่าเจ้าเล่ห์พูดถูมือไปมาทำเอาคนทั้งสี่ต่างก็มองหน้ากันไปมาอย่างทำอะไรไม่ได้ ดึกมากแล้วมีอะไรพรุ่งนี้เช้าค่อยมาว่ากันนะนาย เตรียมของทุกอย่างที่จำเป็นเอาไว้รอเลย พรุ่งนี้ผมจะกลับมาที่นี่พร้อมกับเงิน500,000 มานพเอ่ยทิ้งท้าย ที่จริงเขาก็ยังมืดมนกับการที่ต้องหาเงินจำนวนมากมายขนาดนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเป็นเงินที่สามารถจ่ายได้โดยไม่ต้องต่อรองราคาด้วยซ้ำ แต่สถานะของเขาในตอนนี้มันไม่เหมือนกับในสมัยก่อน เพราะน้ำมือครอบครัวของผู้หญิงที่กำลังเดินห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว รถจิ๊บคันเดิมพาคนทั้งสี่ขับมุ่งหน้ากลับสู่อำเภอเมืองสุรินทร์อีกครั้ง คุณนาวิน ลุงกำนันของคุณทำไมถึงดูไม่น่าไว้วางใจเลยสักนิดเราออกตามหากันเองจะไม่ดีกว่าหรือคะ หญิงสาวพูดทำลายความเงียบ เพราะหล่อนเองรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ผมคิดว่าเรามีทางเลือกแค่สองทางคือแจ้งตำรวจ หรือเราต้องแอบไปตามหากันเอง เท่าที่คุณเล่าให้ผมฟังตอนนี้ว่าคุณสงสัยว่าจะมีเจ้าหน้าที่เลวๆบางคนเข้าข่าย อาจจะเป็นพวกเดียวกันกับคนที่ตามทำร้ายคุณกับลูก ผมว่าเราไว้ใจกำนันได้มากกว่านะครับเขาคิดอย่างที่พูดออกไป สมองประมวลภาพไปถึงนายตำรวจรุ่นพี่คนหนึ่งที่รู้จัก เขาเองเคยสังเกตเห็นที่ข้อมือมีสัญลักษณ์รูปกุญแจ เหมือนที่ขวัญอุมาบอกเหมือนกัน สมัยก่อนเขาคิดว่ามันอาจเป็นเพียงความคะนองในการแอบสักแค่เพื่อแหกกติกาการรับราชการเท่านั้น แต่ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยขึ้นมา ว่ามันอาจเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรนอกกฎหมายหรือกลุ่มอะไรสักอย่างแน่ๆ จริงอยู่ว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เกือบทั้งหมดล้วนทำหน้าที่คอยปกป้องดูแลประชาชน ด้วยความภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าในทุกวงการย่อมมีแกะดำลิ้นเหลือบไรแอบแฝงอยู่ และแกะดำพวกนี้ก็เป็นสิ่งเลวร้ายที่เจ้าหน้าที่น้ำดีทั้งหลาย ต่างก็พยายามขับไล่ให้หลุดออกจากวงโคจร เพื่อความสันติสุขของประชาชน นั่นใครมายืนโบกรถอยู่ข้างถนนมืดๆแบบนี้กันครับ คุณตำรวจ น้าอ๊อดผู้นั่งอยู่ตอนหน้าของรถชี้ให้นาวินผู้เป็นสารถีดู เมื่อเห็นว่ามีคนกำลังต้องการความช่วยเหลือ นายตำรวจหนุ่มอารมณ์ดีก็รีบจอดรถที่ไหล่ทางอย่างไม่ลังเล คุณจะไปไหนครับ อ้าว ผู้หญิงนี่ กลางค่ำกลางคืน มายืนในที่แบบนี้มันอันตรายนะครับคุณ นาวินรีบถาม และสังเกตเห็นว่านักท่องเที่ยวคนนั้นเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสมส่วน หน้าตาดี ผิวขาว ตาเล็กเรียว ตามแบบฉบับของสาวลูกครึ่งจีน ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมเป็นตำรวจ ยิ้มน้อยๆผุดออกมาเมื่อทราบว่าอีกฝ่ายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอติดรถเข้าไปในเมืองด้วยได้ไหมคะ คุณตำรวจ ได้สิครับ ผมกำลังจะเข้าเมืองอยู่พอดี ชายหนุ่มผายมือเชิญชวน และรีบเดินไปเปิดประตูรถ ยื่นหน้าบอกให้มานพและขวัญอุมาขยับนั่งชิดเข้าหากัน เอื้อเฟื้อพื้นที่ให้ผู้โดยสารคนใหม่ ได้อาศัยเข้าเมืองไปด้วย เมื่อช่วยยกสัมภาระไปไว้ที่ท้ายรถเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวก็ก้าวเท้าเข้าไปนั่งในตอนหลังของรถ ก็มีเหตุให้ต้องขมวดคิ้ว ผู้โดยสารสาวมาใหม่จ้องมองชายหญิงที่นั่งในรถสลับกันไปมา ก่อนจะทักด้วยความดีใจ ขวัญขวัญจริง ๆ ด้วย แล้วนั่น มานพใช่ไหม สิ้นเสียงร้องทัก ทั้งมานพและขวัญอุมาก็พยายามเพ่งสายตามอง แต่บริเวณนั้นมันมืดเกินไปทำให้มองเห็นได้ไม่ถนัด จนเมื่อหญิงสาวที่มาใหม่เข้ามานั่งในรถ รีบกุมมือหล่อนด้วยความดีใจ แสงสว่างจากหลอดไฟภายในรถส่องให้เห็นใบหน้าได้ชัดเจนขึ้น จึงทำให้ทั้งมานพและขวัญอุมา ต่างก็เรียกชื่อเธอออกมาพร้อมกัน หน้านี้ใช่ไหม ชื่อที่เปล่งออกมาพร้อมกันจากปากของมานพและขวัญอุมา หญิงสาวตรงหน้าคือใครบางคนจากอดีตที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาพบกันอีกครั้ง ในเวลานี้ ในสถานที่แห่งนี้ ท่ามกลางการตามหาเด็กหญิงคนหนึ่ง และแผนที่ลึกลับที่ไม่รู้ว่าจะนำพาทุกคนไปเจอกับอะไรกันแน่